สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเปิดการเข้าถึงโฟลเดอร์ ของ Android Data เพื่อลงไฟล์เสริม ของเกม Football Manager 2024 Mobile นะครับ ปัญหานี้ จะเกิด กับ ตัว Android 14 นะครับผม ที่ไม่สามารถเข้าถึงตัว Android Data ได้ ก็ถ้าเราเข้าปกตินะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เข้าไปที่เก็บข้อมูลภายใน แล้วก็ Android เข้า Data มันจะไม่โชว์ โฟลเดอร์ ต่างๆ ใน ตัว Data นะครับ วิธีการเปิดการเข้าถึงโฟลเดอร์นี้ก็คือ ให้เราโหลดแอป 2 ตัวนี้มาก่อนครับ ก็คือ RS File Explorer ครับตัวนี้นะครับ กับ ตัวไฟล์ ก็คือตัวนี้ โหลด 2 ตัวนี้นะครับ เราก็จะได้ โฟลเดอร์ตัวแอป 2 ตัวนี้มา วิธีการเปิดการเข้าถึงโฟลเดอร์ต่างๆของ ใน Android Data นะครับ ก็คือให้เราไปเข้าไปที่ตัวเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ให้ไปที่ RS File Explorer ก่อนครับ แล้วกด อนุญาตให้เข้าถึงไฟล์ทั้งหมดก็คือกดยอมรับ แล้วก็ ติ๊ก อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว ถอยกลับ ทีนี้เราลองเข้าไปดูใน ตัว Android Data นะครับ มันจะขึ้นว่าการเข้าถึงเส้นทางนี้ถูกจำกัดนะครับ วิธีการก็คือ ให้เราออกมาที่หน้านี้ครับ เป็นหน้าแรก จากนั้นเข้าที่แอปครับผม ก็คือ ตัวรูปหุ่นยนต์ Android เนี่ยครับ กดเข้าไป แล้วเปลี่ยนตรงผู้ใช้แอปตรงนี้ครับ เป็นแอประบบครับ เสร็จแล้ว มาที่แว่นขยายครับ พิมพ์คำว่า document ครับ documents จะขึ้นเป็นตัว แอปไฟล์ขึ้นมาให้เรากดเข้าไปครับ เสร็จแล้วกดถอนการติดตั้งครับผม กดตกลงครับ มันจะมีบางเครื่องที่ ถอนการติดตั้งตัวนี้ไม่ได้นะครับ ถ้า ถอนการติดตั้งตัวนี้ไม่ได้ คุณก็ไม่สามารถเข้าถึงโฟลเดอร์ตัว Android Data นะได้นะครับ นอกจาก ต้องเปลี่ยนวิธีการลงไปเป็น ลงผ่านคอมพิวเตอร์อย่างเดียวนะครับผม พอเสร็จแล้วให้เราลอง เข้าไปที่เก็บข้อมูลภายในครับ กดเข้าไปที่ Android Data ครับ กดไปที่ Android แล้วก็ตัว Data แล้วมันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้นะครับ กดไปอนุญาตนะครับ กดที่ไปอนุญาตนะครับ แล้วก็กดใช้โฟลเดอร์นี้ครับผม กดอนุญาตอีกทีนึงครับ เท่านี้คุณก็จะสามารถเข้าถึงโฟลเดอร์ใน Android Data ได้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณมากครับผม